มีใครเคยกินแกงมะละกอใส่หนูนากันบ้างครับ อยากรู้ว่าแกงยังไงตามมาดูกันเลยครับ กราบสวัสดีครับทุกคนจูงกะแมวบองปูนจูงกะนุแมะแซมสาย มาดูวัตถุดิบของเรานะครับ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ผมใช้เป็นข่าอ่อนนะครับ เอามาจากบ้านข่าอ่อนใส่เยอะๆแล้วจะกินข่าอ่อนด้วย พริกกระเทียมหอมแดงนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกครับตำใส่เกลือแล้วนะทุกคน แล้วก็ปิดฝารอจนมันเดือดนะครับ
อ่ะใครยังไม่ยกก็รีบยกนะครับผมตอนนี้แก้วรอรินแล้วนะครับผม
พอน้ำเดือดจนเครื่องเทศหอมแล้วก็ใส่หนูนาของเราไปเลยนะครับทุกคน หนูนาหนึ่งตัวนะนี่ได้แค่หนึ่งตัวเองปีนี้
ถ้าบ้องเปิดเกินภูมิหมดมาวงเมียนละแก้ว
ใส่หนูนาแล้วก็ ปิดฝาต้มต่อไปจนหนูนาสุกนะครับทุกคน
โอ้ แก้วโน
พอหนูนาเริ่มสุกได้ที่แล้วใส่มะละกอลงไปต้มต่อนะคน หั่นบางๆหรือหั่นหนาๆหรือจะสับก็ได้แล้วแต่ ถนัดนะครับ ผมเป็น หั่นออกหนาเกือบหนานะครับ เวลากินออกหวานๆหน่อยหนึ่งครับ ใส่หมดเลยครับมะละกอครึ่งลูกครับ ใส่มะละกอแล้วก็ปิดฝาต้มต่อจนมะละกอนิ่มนะทุกคน
อามุยใหญ่เรื่องขโมยกันแก้วลังคอยมันลึกหน้ามันนอ อามุยใหญ่เรื่องขโมยกันแก้วลังคอยมันลึกหน้ามันนออันเนี้ยกุยจำเพอจำลังเก่งขนองยีบ้องเอ้ยบ้องขมาดจำแก้ว แก้ว
พอมะละกอของเรานิ่มได้ที่แล้วก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับทุกคน ใส่ไปเลยครับหนึ่งทัพพี ใส่ไปเยอะกลิ่นก็จะแรงนะครับ
โอพอน้ำมนแก้วมีใบเดียวว่าจะถึง
น้ำปลาตามด้วยตาชูครับ สองช้อนชาเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือเขาวาครับ
รอรอรอแก้วน้ำมน
แล้วใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมตำพริกแล้วผมใส่เกลือไปแล้วครับ
อ่ะเล่นที่นี่เป็นที่แรกนะครับผม
อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปรุงเราปรุงรสแค่นี้นะครับ
นะครับโอกาสหน้าแวะมาใหม่
จากนั้นก็รอครับทีนี้ปิดฝาต้มรออีกนิดหน่อยครับ
นะครับผมฮิปบ็อกซ์นะครับขอบคุณพี่แซมด้วยนะครับผม อย่าดอลไดอามุยอะไรแต่คุยเรื่องอาตามลุง ดอลได
ต้มมาได้สักพักก็ ใส่ข้าวคั่วนะทุกคน ข้าวคั่วแล้วก็ผักหอมของเรา เป็นผักชีใบเลื่อย ปกติเขาจะใส่ใบอะไรมั่งก็ไม่รู้แต่ผมใส่กับผักชีใบเลื่อยก็หอมแล้วนะครับ แต่มันเข้ากันมากนะทุกคนผักชีใบเลื่อยกับข้าวคั่วเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยหอมกลิ่นฟุ้งเลยครับ มาเสร็จแล้วครับ มาครับมาทานแกงหนูใส่มะละกอด้วยกัน
แก แก้วนอ บองโนคุยจำแก้วแจกแก้วเพอะพองพอกินเหล้าหลายคนละโอพอหน้ามนแก้วมีใบเดียวพอกินเหล้าหลายคนโอพอหน้ามนแก้วมีใบเดียวว่าจะถึงรอบนานจริงเชียวแก้วใบเดียวกินหลายคน แก้วโน รอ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 แก้วพ่อหน้ามนคุยเรื่องสาวสาวละไอ้เขาก็เล่าสักเกินทน คุยไปถือไปพวกหมู่มากมาย